สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับตรงนี้เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากกล่องสุ่มครับ ตอนนี้ครับใน Facebook ของอร่อยเมืองปทุมเนี่ยมีประเด็นก็คือผมไปเปิดเจอก็คือมีกล่องสุ่มผลไม้ร้านหนึ่งครับ ตอนนี้เขาจัดกล่องเนี่ยในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีคนเปิดมาหลายเจ้าเนี่ยมีทั้งเงินแถมมาให้ เจ้ากล่องสุ่มผลไม้เนี่ยในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ เขาแพ็คมาให้แล้ว เดี๋ยวเราลองมาเปิดดีกว่า กล่องใหญ่นะครับ นี่ดูกล่องขนาดกล่องใหญ่นะครับ แต่ข้างในไม่รู้เป็นอะไรนี่เดี๋ยวผมขอหยิบมาทีละชิ้นแล้วกัน ผมเปิดมาแล้วนะครับ นี่ สิ่งแรกคือ ส้มครับ ส้มสี่ผล ต่อไปคือผมไม่แน่ใจเรียกอะไรเชอร์รี่หรือเปล่านะครับ อ่า น่าจะเชอร์รี่นะ เดี๋ยวแกะก่อน นี่ เชอร์รี่ครับ หนึ่งกล่อง ซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบกินผลไม้อยู่แล้วครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามันสดหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับ มาดูกล่องที่สามเอาจริงแล้วเนี่ย ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับ นี่อีกหนึ่งกล่องนะ ค่อนข้างที่จะประมาณครึ่งโลอยู่นะ กล่องนี้ ต่อมาเป็นแอปเปิลคือผลมันใหญ่มากเลย ลูกมันใหญ่มากนะ คือแบบนี่แกะให้ดู คือแอปเปิลลูกใหญ่มาก นี่ คือแบบก็ดูกรอบดีนะครับ อันนี้ต่อไปเป็นนี่ครับ ทุเรียน ทุเรียนนี่เขาติดหน้ากล่องเลยว่าหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เรามาดูข้างในนี่ น่าจะเป็นหมอนทองครับ เม็ดเล็กนี่ค่อนข้างที่จะแข็งนะ ถ้าสำหรับคนที่จะกินนิ่มเนี่ย ผมว่าทิ้งไว้สักประมาณอีกวันหรือสองวันเนี่ยกำลังกินเลย ต่อมาเป็นองุ่นอีกหนึ่งกล่อง แล้วกล่องสุดท้ายครับหมดแล้ว สตรอเบอรี่นะครับ สวยงามมาก เยอะมากนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาใส่มาให้ในกล่องนะครับ ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับว่าใครจะโชคดีนะครับ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดอย่างนะครับที่ผมได้มานะครับ มีทุเรียน สตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล เชอร์รี่ ส้ม องุ่น แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับ ผม ผมไม่แน่ใจเรียกว่าอะไร ผมไม่แน่ใจ ผมไม่เป็นคนไม่กินอยู่แล้ว อันเนี้ย อีกหนึ่ง ไม่แน่ใจเรื่องราคาผลไม้ใน ใน ในข้างหน้าผมเลยว่าอันไหนราคาเท่าไหร่ แต่มีกล่องเนี้ย เจ้าทุเรียนเนี่ยที่เขาติดหน้ากล่องมา หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ ดูจากตาเนี่ยผลไม้เนี่ยไม่ ไม่ได้ช้ำไม่ได้อะไรเลยนะครับ ผมขอชิมทุเรียนแล้วกัน เพราะว่ามันแกะแล้ว อันเนี้ยผมกินได้ ผมเป็นคนกินไม่ชอบกินทุเรียนเละนะครับ อันเนี้ยพอกินได้อยู่ อืม อืม ทุเรียนมันมันน่าจะไม่ใช่เป็นฤดูของมันนะครับ อืมคือมันมันไม่ได้หวานมากอะครับแต่มันมันความมันของทุเรียนอะมันเลยแหละแต่กลิ่นนะผมบอกเลยว่ากลิ่นของตัวนี้นะครับไม่ฉุนผมกินได้นะครับผมไม่ชอบทุเรียนเหม็น อืม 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 มันหวานแต่มันมันยังหวานไม่สุดครับมันมันเหมือนมันเป็นทุเรียนนอกฤดู อืม อืมอืม เม็ดนี่เล็กมากเลยเนี่ยที่เหลือเป็นเนื้อที่ผมกินมาเนี่ยครับเม็ดเม็ดทุเรียน เม็ดนิดเดียวเองจะลองกินอะไรอีกส้มดีกว่าเดี๋ยวผมมาแกะส้มให้ดู นี่ครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นส้มพันธุ์อะไรนะครับเป็นเป็นแบบนี้ครับอ่านี่นะครับ มีมาสี่ลูกแกะชิมดูนะครับ อืม อืม อ่ารสชาตินะครับ อมเปรี้ยวอมหวานอร่อย และสดครับผมก็ ลองดูไปสองอย่างก็คือทุเรียนกับส้มนะครับเคนะครับความสดแต่ผมติทุเรียนหน่อยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ผมใส่รถมาแล้วมันช้ำหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นทุเรียนของเมื่อวานอันนี้ผมไม่ไม่ทราบจริงนะครับเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้แกะวันนี้หรือเปล่านะครับอันนี้นิดนึงนะครับเพราะมันมีช้ำนะทุเรียนมันช้ำนะครับแต่รสชาติโอเคนะครับไม่ได้แบบว่าเละจนแบบกินไม่ได้นะครับส่วนผลไม้อย่างอื่นนี่ดูค่อนข้างสดใหม่ทุกกล่องส่วนใครที่สนใจเนี่ยสามารถไปสอบถามที่ Facebook คุณจิตรามาละคำได้เลยนะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก สาม เก้า หก แปด ศูนย์ นะครับคุณจิตรามาราคำนะครับซึ่งเขาไม่ได้จ่ายผมให้มารีวิวนะครับแต่ก็คือผมก็ช่วยๆกันไปนะครับคนปทุมด้วยกันนะครับคลิปหน้าผมจะพาไปรีวิวอะไรในปทุมธานีอีกก็ติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ